สวัสดีครับวันนี้เราพบกับเกม เศรษฐี <laughs> วันนี้ก็มีอยู่
เฮ้ยมึงชื่อห้องที่อะไร
ฮ่า ไอ้สัตว์โอ้ยกำลังแคสเกม
ไอ้เหี้ยมึงชื่อห้องที่อะไร
ชื่อห้อง ไหนวะชื่อห้อง ไอ้เหี้ยหาไม่เจอหัวเราะจนหน้ามืดห้อง28ห้องทั่วไป
ห้องมึง
เขียนว่าตามตามตามวันนี้พี่ก็มีผู้มาท้าดวลกับเรานะครับ พี่เต๋าตามขับนิสกิ เจอยังเนี่ย
โอ้ ย กูหาห้องไม่เจอ
มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเขาท้าดวลผม
เชิญจ้า
เขาท้าทายอำนาจมืดผม
อ่า
มา กดเริ่มโอเคทักทาย
เออเปิดแล้ว
แฟนคลับหน่อยครับพี่ตาม
มาจัดลำดับกันครับผม
ไอ้สัตว์ มาเลยมึงพูดด้วยไม่ใช่เงียบมึงเดียวกูแคสเกมอยู่
คุณลำดับ2ครับผม
เออ
ขอให้มึงได้10ไอ้สัตว์สาธุ
เฮ้ย
7
เจ็บเว้ย
ไอ้สัตว์
เชน
ไอ้เหี้ยเกาะล้าง
<laughs> ไอ้ควาย
Double
เฮ้ยมันได้7มันไม่ตกแล้วมันก็ไปตกว่าไปก่อนล่ะ <laughs> ซื้อไอ้สัตว์ซื้อขู่
4
โอ้ยเหี้ยซื้อใหญ่เลยนะมึง
มึง มา
กูละ
10
โอ
ไอ้เหี้ยไม่มี
้
ตกไปก็เท่านั้น
ไอ้กาก มึงกูซื้อกูจะกว้านซื้อกูอำนาจมืดไอ้สัตว์
เออซื้อเลย
3
มึงท้าทายอำนาจมืดกูมากเกินไปแล้วไอ้สัตว์
เหี้ยเบิ้ลบ่อยจังวะ
6
ใกล้ๆเว้ย
มาข้างหูไอ้สัตว์ไม่รู้จักแล้วเทพเกมเศรษฐี มา
10
เอาอีกแล้ว
เชน
ส่วนลดเว้ย
ส่วนลดแล้วไงลดแล้วไงเดี๋ยว
6
มาได้อีกแล้ว
เชน
ไอ้เหี้ยไม่มีบ้าอย่างเขาเลย
ไอ้กาก
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
ไอ้สัตว์รู้จักกูไหมฮะ
เฮ้ยเหี้ย
<laughs> เอาใช้ทำไมเล่า เอาไว้ใช้เวลาเสียเยอะๆดิ
ใช้ไปแล้ว
หัดเพิ่มเสียงก่อน
ไอ้เหี้ยเครื่องกูร้อนแล้ว
เค <laughs> รื่องร้อนแล้วมึงจะดับไหมเนี่ยมึงแข่งกับกูให้ได้ก่อนกูสาแคสไอ้สัตว์
สร้างไป
มาไอ้สัตว์ท้าทายอำนาจกูเกินไปแล้วมึงอะ <laughs> มึงซื้อดิมึงซื้อดิ
ซื้อ
แหม
ซื้อหมดละ
มึงซื้อไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ 10
ขอ ร้อยหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่หรอกกูไอ้นั้นไงกูเหนื่อยกูขี้เกียจเดิน
นางฟ้านางฟ้า
นางฟ้าช่วยเราไม่ได้หรอกมึงสู้จอร์ดไม่ได้มาเก๊าเหรอไอ้สัตว์
ตังก่อน
คู่เลยคู่
ไอ้เหี้ย
สลาย
ไอ้เหี้ยเลิศมาก
กูหนีก่อนเลยกูอ่ะ
ล้างไว้ โอ้ย
มาเก็บ
อ่า เจอ ให้หมด
โอ้โอ้เดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้สัตว์
เสียตังค์มา
นี่แน่นี่ซื้อแม่งเลยสัตว์
อ่า
เอาเหรอมึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอมึงซื้อดิ
ไม่ใช่ ซื้อ
อย่าเอาเมืองฉันไป
เดี๋ยวมึงลอง
อ่า
ไอ้สัตว์สามเหรอมึงสามเหรอ
ส่วนรถ
ส่วนลด เก็บ
หก ช่วยเหลือ
มาเอามา <laughs> ไอ้สัตว์ โอ้กรุงโรมเหรอกรุงโรม
เสยให้หมด ว้าตังหมด
มึงเดี๋ยวมึง
เกาะล้าง
โอ้ อี สัตว์เอ้ย
โอ้เสียค่าแท็กซี่
กำแพงมีแท็กซี่ด้วยเหรอวะ
โอ้ยเกาะล้างไว้โอ
เไอ้สัตว์
้
อ้าวทำไมวะอ้าวทำไมไม่ได้วะ
หนีเกาะเก็บ
งั้น ไอ้สัตว์เสือมึงขี้แตกแน่ โดนไอ้สัตว์600,000กูก็เอา
ตายห่าแล้ว
เทศกาลด้วยวันงานเทศกาลผ่านมาซื้อแม่งเลยสัตว์ ท้าทายกูนะไอ้สัตว์ ท้าทายอำนาจเหรอ
ไปขึ้นได้
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
โอลิมปิกเหรอไอสัตว์โอลิมปิก
สร้างเลย
ลงไหน
โอลิมปิกมาแล้ว
ไม่ลงโรมวะ
8
เฮ้ยแค่นี้ก็ 2M แล้ว
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
ไอสัตว์มึงท้าทายอำนาจมืดกูเหรอ
ร้อย
แลนด์มาร์ค
7
แลนด์มาร์ค ว้ายไม่มีตังค์ <laughs> มึง
แอมเบย
จะบอกว่าเกมนี้แม่งมากับดวงนะครับเกมนี้ถ้าใครดวงไม่ดีนี่แม่ง
ขายค่ะ
บัดซบอะ
หนีเกาะ
หนีก็ไม่เก็บกูไม่หนี
4
เฮ้ยเกือบไป
<laughs> หมดเลยนะน่ะหมดเลยนะน่ะตรงนั้นน่ะ
โอ้ล้มละลายเลยละ
700,000 ล้าน M เดี๋ยวนะ
เอ
อ้าว
อ
ซื้อ
หมดตัวละ
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส
ไป
ใช้การป้องกันดีไหมเนาะ
กูป้องกันน่ะ
อ่า อย่างนี้แหละ
อันไหนสร้างอันไหนโอ้ไอ้สัตว์สกัดดาวรุ่งกูนะกูสาเล็งไว้
ตกมึง
เชนการ์ด
เฮ้ยโลกระบาด
ไอสัตว์มึงเอาไปเลยโลกละ2 บาทไอ้เหี้ย
ตาฉันละ 6
ไอสัตว์เอ้ยแม่ง
เชน
พายุโอ้โหได้แต่ละอัน
เลือกเมือง
ถล่มแม่งเลยอ้าวเอากำซ้ำกูนึกว่าทำลายเมือง สัตว์รอดไปมึงอะ
สาม สร้างบ้าน
ไอ้เหี้ยเมืองมันจะเท่ากูละ
ฉันละ
ไอ้สัตว์
ดับเบิล10
ไอ้สัตว์นึกว่าตกของมึงโอ้ยดงตรงนี้ดง
ดับเบิล10
โอ้จะ double ไปไหนเนี่ย
เชนการ์ด
โอ้โห
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
ท้าทายอำนาจกูเหรอ
แลนด์มาร์ค
ไอ้สัตว์
8
เอาดิกูดูใบอ่ะ เสือไอ้สัตว์
7
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
หมดตัวแล้วจ้า
ขายมา
ไง
ไอ้เหี้ย210K ดูไบ
มาขายมาขายมา
ขายแค่อันเดียว เดี๋ยวถ้ามึง
ใช้การ์ด
8
สร้าง
ตาฉันละ 4
โอลิมปิกครับโอลิมปิกครับ
8
โอ้ เนี่ย
เออ
เอาไหม
เอาอีกจ้ามา
อ่า
มาจัดลำดับกันครับผม คุณได้สิทธิ์เริ่มเกมครับผม
กูก่อน โอ้ยเฮีย
เทศกาลแม่งอยู่ทางนู้นเลยวะ
อาชละ double 2
โอ้โห มึงจะ double นะเฮีย
เก็บการ์ดฉันละ7
อุ้ยเฮียเกือบ กูโคตรเกลียดเลยนะเว้ยเล่นมาตาแรกแล้วตกเลยเกาะล้าง
เฮ้ยใจเย็น
อาฉันละ5
โบโดโบโดตา
อาฉันละ
เกาะล้างแม่งเลยเออ เอาดิ ซื้อปะล่ะซื้อปะล่ะ
เอาเมืองฉันไป อาฉันละ
มึงใช้เสียงปืนปะ
9
อืม
เออมึงตามมาตกอีกดิเออก้าวดิมึงก้าวดิ
Double
ไอ้สัส
เฮ้ยเทศกาลเว้ย
โอ้โหเทศกาลเหรอไอ้สัส
6
เฮ้ยเที่ยวเว้ย
โอ้โห
อาฉันละ
เออกูก็ได้กูก็ได้ ไปเที่ยวไหนมึงจะไปเที่ยวไหน
ไปใกล้ๆนะ
ไอ้สัตว์ มึงมากระซิบอะไรข้างหูกูเนี่ย
อาฉันละ
อ่า
โอ้โห
5
โอ้
อาฉันละ
ตอนนี้ดูท่าแล้ว
7
ใครจะได้อ้า
แลมเบ
เฮ้ย ไม่ซื้อ
อาฉันละ
ปล่อยมัน
บอกไม่ซื้อเอ้ยกลัวกูได้ตังค์ไอ้สัตว์
5
นั่นหนูกรุงเทพไอ้สัตว์
ผมเที่ยวน้องไม้
กรุงเทพก็รถติดสิวะไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียนี่มากับดวง ไอ้สัตว์เอ้ย
สร้างบ้าน
อาฉันละ
โอ้ย
3M มึงไม่ตกเลย 3M เนี่ย
เย็ดเคไอ้เหี้ยเป็นคนตีนว่ะ โอ้กูปวดขี้กูเลือกขี้แล้วกัน
โอ
เออ้ พอเออ กูเอาเอ็มเดียวพอ หัวปวดขี้
10
โอ้โห ตกจริงๆด้วย
อาฉันละ
สัตว์ให้กูได้สร้างตัวบ้างเถอะ สร้างไปก่อน โอ้ยเฮีย 3M 1M โอ้โห
9
ไปใช้การ์ด
อาฉันละ
แม่งกวนตีนไอ้สัตว์
Double อาฉันละ
มันก็ไม่แน่หรอกเว้ย
6
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบแล้วจบแล้ว
สัตว์
ยังไม่ใช้ไปก่อนเรื่อยๆ
ตาฉันละ
ตกไม้ตกไม้มึงเนี่ย
ตา ไม่ตกหรอกเว้ยเฮ้ย
โอ้ยเกือบ
ไม่ตกหรอกเว้ย
ตาฉันละ
เกือบ
9
ปารีสปารีสไอ้ตา
สร้างว่า
ไอ้สัตว์สร้างได้สามหน่อสร้างใหญ่
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
ไอ้สัตว์
ที่ตก
ตาฉันละ
ที่ดีว่ะอ่ะ โอ้ 4M 4M
กู
เชน
สำรวจหาพ่อเหรอ
ไปก่อนล้างไว้
6
กูไม่ได้อยากรู้เลยเนี่ย
แลมเบย
เสียตังค์อีกแล้ว
โอ้ยตกใจนึกว่าตกของมึง
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
เคยเจอว่าตกทีล้มละลายไอ้สัตว์
แล้วตาฉันละ11
โอ้ห่างไป
เชน
ไอ้เหี้ยก่อน
สำรวจ
ตาฉันละ
โอ้ยเดินตรงนี้แม่งเสียวเสียวโอ้
8
รอดรอดรอด
ตาฉันละ
โห 8M
2
ไม่ได้แล้วต้องหนี
6
ข้ามให้หมด
เลือกเมืองแล้วไปเที่ยวกันเลย
กูเลือกแล้ว
แหมเลือกกันแถวเลยนะ
ไม่ได้แล้ว มึงมาไอ้สัส
ไป
อะไรมึงทำอะไรกิ๊กกิ๊กกิ๊กกักโอ้โห แหม Color Victory เหรอ
Double
เฮ้ยนี่ตกแค่เนี้ย
<laughs> เอ้าขายที่ทำไม
แลมเบย
อะไรนะ
อย่างนี้ตกแค่เนี้ย
9
ตรงนู้นไม่เต็มเปล่าโอ้โหได้นิวยอร์ก
ตาฉันละ
ไว้เงินไม่พอ เอาเงินไปทำอะไรมาหรอ เฮ้อ
6
เอ๊ะฝั่งนี้ไม่มีเลยอ่ะ
นะเอา <laughs> กูจะเอาเมืองข้างบนไงสัตว์
ตาฉันละ
สร้างไว้ก่อน
3
โอ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไอ้ฝั่งนี้แม่งเต็มเลย
หมดตัวแล้วจ้าจะใจพี่ยังไงดีเนี่ย
ไอ้เชี่ย 72K 72K ขาย
ไปไป
เมืองเดียวเมืองเดียว
3
แล้ว
ตาฉันละ9
9 9
เกาะล้าง
เชนการ์ด
เออกูวนน่ะกูวนน่ะ
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
เคยตายป่ะมึงเคยตายป่ะ เนี่ยมึงเคยตายป่ะ
แลนด์มาร์ค
ฝั่งนู้นของมึงทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้15 เอง
เขาเรียกว่าป่าล้อมเมืองเว้ยสัส มึงเคยดูเปล่าเท่าแก่น้อยสัส
ตาฉันละ 9
ตอนท้ายแม่งไอ้เหี้ยสาลายติดคอตายไอ้เหี้ยมึงเคยดูป่ะ ไม่ใช่นะ
7
เอาโอลิมปิกโอลิมปิก
ตาฉันละ
ไม่มีตังค์
double
สร้างนี่เลย
ไม่มีตังค์
สร้างนี่เลย
มึงจะสร้างอะไรไม่มีตังค์โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจ
แม่งไม่ส่งที่ของกูเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้สัส
ตาฉันละ
เที่ยวไหนดีว่า
9
ดวงดีไปดวงดีไป สัตว์ตังค์ไม่พออ่ะตังค์ไม่พอ ไม่มีตังค์ซื้อตั๋วเครื่องบินเหรอ
เออไม่มีตังค์อ่ะ
ตาฉันละ
ไม่แดกเลย
9
โอ้ยไอ้เหี้ย
มีตังค์แล้ว
ใช้การป้องกันดีไหมเนาะ
ไม่ใช้เว้ย
โอ้ย
ไม่ซื้อด้วยเดี๋ยวมึงได้ตังค์
7
อย่างนี้ต้องคู่
คู่
ไอ้เหี้ย
สลาย ตาฉันละ
เออกลับมาที่ได้ตังค์ใช้ได้หน่อย
9
ไปซื้อไป
มึงระวังมึงระวัง
7
มึงระวังไว้ให้ดี
เยี่ยมจริงๆ
โอ้ no
5
มึงไม่ตกที่ของกูเลย
จ่ายภาษีกูรอดกูรอด
แต่ว่าตีไป
กูรอดอ่ะ เปลี่ยนเป็นทับทิมบ้างโอเค มึงขายซะมึงขายซะ เอาคิดนานไอ้สัตว์ขายหมดแผนที่เลยมึงเชื่อกูดิเฮียชนะ อ้าวช็อตเลยเงียบเลย เฮ้ยมันหลุดหรือเปล่าตาม ไอ้ตาม ตาม ไอ้เฮียนี่ช็อต สงสัยเครื่องจะดับไปแล้วนะฮะ จริงๆแหละ เดี๋ยวรอดูก่อน
โอเย
โอ้เย ตามยังอยู่ปะเนี่ย
ตาฉันล่ะ
ตาฉันละ
57
57ชนะแล้วครับ โอเค
ฉันนั่นแหละเศรษฐี
สำหรับ part นี้เกมนี้ไว้เท่านี้ครับหยุดความเกรียน ขอบคุณที่รับชมจุกรู